รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่มีคำว่าไกลเกินไป ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ จะอย่างไร ก็จะไป ต่อไม่ท้อ การศึกษาให้คุณได้รู้ค่า ว่าความรู้ไม่สิ้นสุด กุญแจอยู่เหนือการเวลา เรียนรู้ได้ทุกอย่างกับกศนออนไลน์กศนออนไลน์
จะตั้งค่าอย่างไรให้ใช้งานได้จริงสำหรับการใช้บนเว็บไซต์ Zoom ยินดีต้อนรับสู่รายการกศนออนไลน์กับผมครูกุ้งธนิตสุขสุธรรมวงศ์วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับหนึ่งในโปรแกรมสุดฮิตที่เราใช้อยู่ในขณะนี้และมีบทบาทมากอย่างยิ่งในการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์นะ นั่นก็คือนะครับโปรแกรม Zoom นั่นเองนะครับโปรแกรม Zoom เนี่ยผมได้พูดกล่าวข้างต้นไปเยอะพอสมควรแล้วแต่วันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เข้าไปดูเนื้อหาในตัวโปรแกรม Zoom นะครับหรือตัวแอปพลิเคชัน Zoom แล้วในครั้งนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูเลยครับในตัวเว็บไซต์ของมันว่ามีอะไรบ้าง ก่อนที่จะเข้าไปนะผมจะบอกเบื้องต้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับคือ Zoom เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อที่จะให้ใช้งานได้ง่าย นึกออกไหม ทีนี้เมื่อเขาออกแบบมาเพื่อที่จะใช้งานได้ง่ายหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าในตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมันสามารถตั้งค่าได้โดยมีความจำกัดค่อนข้างจำกัด นึกออกไหมเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาต้องการที่จะให้มีปุ่มให้น้อยที่สุดมีอะไรให้มันน้อยที่สุดนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะตั้งค่าค่อนข้างง่ายแต่ทีนี้เราจะลองไปตั้งค่าขั้นสูงกันและไปดูกันดีกว่าว่าเวลาเราตั้งค่าขั้นสูงเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง วิธีการเริ่มก็ง่ายๆนะครับก็แค่พิมพ์คำว่า Zoom เข้าไปครับใน Google เลยนะ พอพิมพ์คำว่า Zoom เข้าไปปุ๊บก็กดที่ตัวเว็บไซต์ได้เลยครับ เป็นตัวเว็บไซต์หลักของโปรแกรม Zoom เนาะ หลังจากนั้นก็จะมีขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับผมก็เรียกว่าเป็นทั่วไปนะก็พูดถึง Zoom พูดถึง สิ่งต่างๆนะครับผมนะประมาณนี้ แต่ทีนี้มันก็จะมีอยู่ 2 ปุ่มที่เราควรจะเรียนรู้ครับ ปุ่มแรกคือ sign up it is free ก็คือหมายความว่าสมัครเลยมันใช้ฟรีประมาณนี้ ซึ่งปุ่มนี้เนี่ยเราก็ทำการกดมันก่อนอยู่แล้วนะ ก่อนที่เราจะสมัครงานแล้วก็ทำการกดมันก่อนอยู่แล้วเนาะ ทีนี้ครับเราจะกด sign in ปึ้งตรงนี้เลย พอเรากด sign in ปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา พอมันขึ้นหน้านี้ขึ้นมาเนี่ย เราก็เลือกเลยครับผมว่าเราจะ sign in ด้วยอะไร เช่นด้วย Google Account ไหมหรือด้วย Facebook เนาะทีนี้ผมจะ sign in ด้วย Google แล้วกัน ผมก็กดไปเลยก็จะเข้ามาถึงหน้านี้แล้วเรียบร้อย เมื่อเข้ามาถึงหน้านี้แล้วเรียบร้อยเนี่ย เห็นไหมครับว่าหน้าตาของมันจะค่อนข้างต่างจากตัวที่เรามองเห็นแล้ว ต่างจากตัวแอปพลิเคชันแล้วนะ แต่จริงๆแล้วอะตัวนี้มันสามารถ join meeting หรือ host meeting ได้เหมือนกันนะ คือมันสามารถจัด meeting ก็ได้ หรือ join ก็ได้ผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยเนาะ แต่ในที่นี้จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าทุกฝ่ายเนี่ย ทั้งคนจัดและก็คนเข้าร่วมเนี่ย มีตัวแอปพลิเคชันเนี่ย ก็จะเป็นการสะดวกมากกว่าเนาะทีนี้ครับ มาดูที่ตัวเห็นไหมครับผมว่าบนสุดเนี่ยจะมีหน้าผมอยู่ตรงนี้ ผมก็สามารถกดเข้าไปได้เนาะก็จะมีหน้าผม ก็จะเป็นชื่อผม อีเมล แล้วก็มีคำว่า basic นะคำว่า basic คืออะไร ก็คือปัจจุบันเนี่ยผมใช้เวอร์ชันฟรีอยู่โอเคปะทีนี้ผมใช้เวอร์ชันฟรีอยู่ในที่นี้เนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายเชิงลึกอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าเวอร์ชันฟรีเนี่ยมันเป็นยังไงเราลองไปดูตรงนี้ก่อนครับ มันก็จะมีบอกหมดเลยนะว่าผมเคยมีอะไรบ้างนะผมเช่น upcoming meeting ก็คือ meeting ที่กำลังจะมีนะหรือ previous meeting meeting ที่เคยมีเห็นไหมมีช่องกศนออนไลน์ของเราด้วยใช่ไหมครับมีด้วยนะ คือมันบันทึกไว้หมดแล้วนะครับผมหรือ personal meeting meeting ส่วนตัวก็จะมีเยอะแยะมากมายนะทีนี้ลองมาดูในตัว profile กันบ้าง ปึ้ง พอมาถึงหน้านี้แล้วนะครับผมคือหน้า profile เนี่ยไอตัว profile เนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าเรียกว่าขั้นสูงได้เลยนะมันจะไม่ใช่แค่เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆ เหมือนในตัวแอปพลิเคชันละ ในที่นี้เนี่ยคือในตัวเว็บเบราว์เซอร์ของมันเลยนะเห็นไหมครับมีชื่อผมธนิตสุขนะผมไม่เอาดีกว่า อยากให้นามสกุลผมเต็มๆ ผมก็พิมพ์เต็มๆไปเลยเป็นธนิตสุขสุธรรมวงศ์เห็นไหมผมก็สามารถเปลี่ยนได้ เบอร์โทรศัพท์ผมก็สามารถเลือกได้นะครับผมว่าผมอยู่ในละแวกไหนถ้าเป็นเมืองไทยก็กดไปที่ไทยแลนด์ครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะสมมติ3มาประมาณนี้นะ Thailand ประมาณนี้ตำแหน่งอ่ะผมก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะว่าผมอยู่ในตำแหน่งอะไรนะตำแหน่งอะไรแผนกอะไร job title เป็นอะไร เช่น ผมอาจจะเป็นเรียกว่าเป็นผู้จัดการบริษัทอะไรประมาณนี้เป็น feel นั้นนะก็สามารถทำได้นะ บริษัทครับ ทำงานอยู่ในบริษัทอะไรนะผมก็สามารถกรอกลงไปได้เลย เช่นABC Company ก็ได้ครับABC Company เห็นไหม ก็ได้เหมือนกันเนาะหรือ location ครับอยู่ที่ไหน ก็สามารถเลือกได้นะครับผมมันก็จะเป็น location ปัจจุบันของเราเนาะก็จะเป็นกรุงเทพหรือไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนจัดการที่อยู่ดีกว่า เปลี่ยนใหม่ก็สามารถเพิ่มที่อยู่ใหม่ได้นะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำหรือเปล่านะครับผมเนาะประมาณนี้ ทีนี้เมื่อตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็แค่กด save ครับ กด save แค่นั้นเอง เรียบร้อย ข้อมูลทุกอย่างมันก็จะขึ้นมาแล้วเห็นไหม Company ก็เป็น ABC Company เข้ามานะสถานที่กรุงเทพนะก็มีกรุงเทพขึ้นมาเนาะประมาณนั้น ต่อไปครับ personal ID personal ID เนี่ยเรามันจะเหลือแค่ 3 ตัวอยู่ด้านหลัง เราสามารถกดโชว์ได้ ต้องการจะดูใช่ไหมเราก็กดโชว์เข้าไปเลย มันก็จะขึ้นมาเนาะแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกไม่เอาอะไม่อยากโชว์กลัวคนเห็นกดปิดครับ กด hide ได้เลย มันก็จะปิด ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมเนาะ ทีนี้ sign in email ครับ sign in email เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกโชว์หรือ hide ก็ได้นะครับ โชว์คือเปิดให้ดูนะครับ hide นี่ก็คือปิดนั่นเองนะครับผมเนาะหรือถ้าเกิดเราต้องการที่จะแก้ไขครับ กด edit ได้ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนอีเมลได้ แต่ในกรณีนี้นะครับผมมันก็ต้องมีการกรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะ ซึ่งก็มันเดี๋ยวมันจะยาวนะครับผมก็จะไม่เปลี่ยนมันละกันนะประมาณนี้ ทีนี้ครับมาถึง user type ครับ user type เนี่ยตรงนี้เนี่ยหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่า เป็นเอาเป็นว่าผมเคยว่าเป็นคลาสของผู้ใช้แล้วกัน ผู้ใช้เนี่ยอยู่ในระดับไหน จะเห็นไหมครับเพราะว่า user type ของผมเนี่ยยังเป็น basic อยู่ แล้วก็มีเครื่องหมายคำถามครับ แล้วกดไปซิ พอเรามีเครื่องหมายคำถามปุ๊บเนี่ยมันก็จะบอกเลยนะครับผมเห็นไหมว่าคนที่เป็น host เนี่ยสามารถใช้ได้แค่ 40 นาทีเท่านั้น40 นาทีเท่านั้นนะ ถ้าเกิดมีผู้เข้าร่วมมากกว่า 2 คนขึ้นไปเห็นไหมมันจะมีเครื่องหมายคำถามอยู่ตรงนี้ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันคืออะไร เราแค่กดเข้าไป มันก็จะอธิบายให้เราฟังเลยเนาะ ทีนี้ครับแอบขายของครับเห็นไหมมันจะมีปุ่มอยู่ข้างๆว่าอัปเกรดแต่เดี๋ยวผมจะอธิบายตัวอื่นก่อนนะ แล้วค่อยไปดูไอ้ตัวอัปเดตนะว่ามันจะเป็นอย่างไรเนาะต่อไปครับ capacity ครับคือความจุ ความจุสามารถจุได้เท่าไหร่ ในที่นี้ครับ meeting ของผมเนี่ยสามารถจุได้อยู่ที่ 100 คน 100 คน เรียกว่าเยอะไหม เยอะนะ ค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ว่าจะ limited อยู่ที่ 40 minutes นะครับ ก็คือหมายความว่าจุได้ 100 คน แต่ทำได้แค่ 40 นาทีขึ้นไป หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าสมมุติผมมีนักเรียน 100 คนอยู่ในคลาส เมื่อจบ 40 นาทีปุ๊บ มันจะตัดระบบจะตัดทันที ซึ่งสิ่งที่ตามมาเลยก็คือผมก็ต้องสร้างห้องใหม่ ถามว่ามันทำได้ไหมครับ มันทำได้ครับ ไม่มีปัญหานะ ต่อไป language ครับ ภาษาครับ อยากได้ภาษาอะไรดังนี้ก็มีหมดเลยนะ มีภาษาอังกฤษนะ แล้วก็กด save change ไปได้เลย ทีนี้มันก็จะมาถึงตัว date and time ครับผม date and time ก็คือตัว time zone นั่นแหละนะคุณผู้ชมอาจจะงงไอ้ตัว time zone เนี่ยหมายถึงอะไรนะครับผม time zone เนี่ยก็คือ setting ว่าเวลาในการประชุมเนี่ยตั้งเป็นเวลาของกรุงเทพ หรือเป็นเวลาของที่อื่น ต่อไปนะครับผมก็คือ sign in password นั่นเองก็คือ password ในการที่ผมจะเข้าไปในแหละนะว่าทำอย่างไรเนาะถ้าเกิดผมต้องการที่จะเปลี่ยน password มันก็จะบอกให้ผมเนี่ยกรอก password เก่าไปก่อนนะแล้วค่อยกรอก password ใหม่เข้าไปเนาะก็เรียกว่าเป็น safety แล้วกันนะ เป็น safety ในการใช้งานนะครับผมเนาะ ประมาณนี้อ่ะก็หน้าโปรไฟล์ตรงนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เราลองไปดูอีกตัวหนึ่งดีกว่า อีกหน้าหนึ่งครับคือ plan and pricing หน้านี้แหละครับคือสิ่งที่พวกเราทุกคนนะ <laughs> เฝ้ารอกันมาอย่างยิ่งนะอ่ะเห็นไหมครับ ตรงนี้เลยนะ เห็นชื่อผมไหม และมีคำว่า basic อยู่ตรงนี้ basic คือพื้นฐาน แต่ที่นี้ตรง basic เนี่ยก็คือผมใช้งานอยู่ เห็นไหมครับว่าตรง basic เนี่ยมันจะมีคำว่าฟรีอยู่ คำว่าฟรีคือใช้งานได้ฟรี ทีนี้การใช้งานได้ฟรีเนี่ยใช้อะไรได้บ้างอ่ะเรามาดูกัน ดูครับ Sign up it is free ใช้งานเลยมันใช้ได้ฟรีนะ Host up to 100 participants ก็คือหมายความว่าในครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถมีผู้เข้าร่วมได้ 100 คน Unlimited one to one meeting ต่อไปครับ 40 minutes limit on group meetings นะโอเค เอาเป็นว่าหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าผมจะพูดคร่าวๆนะ ก็คือตัวฟรีเนี่ยมันสามารถใช้ได้ 40 นาที มีผู้เข้าร่วมได้ 100 คน มีผู้เข้าร่วมได้100คน แล้วก็มีทั้งหมด 40 นาทีเนาะ ทีนี้มันก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆครับ เช่น Video Conference Feature เป็นยังไง ก็มีแบบรูปแบบ HD จริงๆ เห็นไหมครับผมว่า แค่แบบฟรีเนี่ยมันก็มีแบบ HD Video แล้ว แล้วก็มี HD Voice นะ แล้วก็มี Active Speaker View Full Screen Gallery View โหเยอะมาก Vital Background ก็ได้นะครับผมหรือ Waiting Room ก็มีนะ ต่อไปครับฟีเจอร์ต่อมาคือ Video Conference ครับ ก็มันก็มีให้เราดูมากมายครับวิดีโอของเราจะเป็นแบบไหน เป็นรูปแบบของ MP4 เป็น Desktop Sharing ประมาณนี้เป็น feel นี้นะครับผม เอาเป็นว่ามันก็คือมันเป็นการอธิบายให้เราฟังว่ารูปแบบฟรีเนี่ยมันมีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ใช้ได้ด้วยนะมารูปแบบของ video conference feature นั่นเองนะ ก็สามารถทำไมครับเช่นตรงนี้นะครับ สามารถยกมือถามได้นะครับผม raise hand คือยกมือถามได้ ก็หมายความว่านักเรียนเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องยกมือผ่านกล้องนะ นักเรียนสามารถกดยกมือได้เลยนะประมาณนี้ นี่นะครับผมก็เป็นข้อมูลคร่าวๆสำหรับตัว Basic นะ ข้อมูลคร่าวๆสำหรับตัว Basic นะ ทีนี้เราไปดูอีกตัวนึงดีกว่า คือตัว Pro นั่นเอง ตัว Pro เนี่ยคืออะไรครับ จะเห็นไหมครับผมว่ามันมีอีกตั้ง 3 ตัวเนี่ย อีก 3 ตัวเลยนะ ตัว Pro เนี่ยมันสำหรับอะไรครับสำหรับ Great for small teams ดีสำหรับทีมเล็กๆ ทีนี้ หมายความว่ายังไงครับ มันมี 14.99 ดอลลาร์อยู่ หมายความว่าราคา 14.99 ดอลลาร์เนี่ย คุณจะต้องจ่ายเป็นราคาต่อเดือน ซึ่งสิ่งที่คุณจะได้รับคืออะไร ผมจะพูดคร่าวๆให้ฟังเลยนะ 1 ครับ all basic features all basic features หมายความว่าไงครับ หมายความว่าตัว basic ทุกตัวเนี่ยที่คุณผู้ชมที่ผมอ่านให้คุณผู้ชมฟังเมื่อสักครู่เนี่ย ตัวเนี้ยมีหมดเลย ต่อไปครับ include 100 participants นะก็คือมีผู้เข้าร่วมได้ 100 คน ต่อไปครับ meeting duration limit is 24 hours หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าตัว meeting เนี่ยจบอยู่ที่ 24 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงนะครับผมมันก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ มากมายนะครับผมที่มันสามารถเราขอเพิ่มได้ ทีนี้มาดูตรงปุ่มนี้ครับ มันจะมี optional add-on plans นะผม optional คือเสริมนะ มีส่วนเสริมได้ ซึ่งส่วนเสริมเนี่ยสมมุติว่า extra cloud recording storage เห็นไหม ตรงนี้เนี่ยหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าสมมุติเวลาเราบันทึกข้อมูลเนี่ย เราเลือกที่จะบันทึกในตัว cloud คือในตัวโปรแกรมของเขาเนี่ยเราก็สามารถขอเพิ่มได้ สมมุติโอ้โห ประชุมมันจริงๆนะ ประชุม 23 ชั่วโมงทุกวันอย่างเงี้ย คอมพิวเตอร์เนี่ย เมมเต็มหมดแล้วนะ เราสามารถที่จะ เปลี่ยนได้อะขอเก็บไว้ในตัว cloud ของเขาได้นะ สมมุติเก็บไว้ใน cloud ก็ยังไม่พอ ต้องการเพิ่มใช่ไหม จ่าย 40 ดอลลาร์ต่อเดือนเนาะก็ต้องจ่ายเพิ่มได้เนาะประมาณนี้ ทีนี้ครับมันจะมาอีกมีอีกตัวหนึ่งคือตัว business เนี่ยตัว business เนี่ยมันมีอธิบายอีกครับผมว่าสำหรับอะไรครับ small business and medium business นึกออกไหมคือเล็กและขนาดเล็กและขนาดกลาง นึกออกไหมจากอันแรกเนี่ยเป็น great for great team ใช่ไหมแบบทีมเล็กๆถูกปะกลายเป็นธุรกิจเล็กๆ หรือธุรกิจระดับกลางละซึ่งฟีเจอร์ของมันครับ คล้ายกันมากครับ มันจะมีเขียนครับว่า all pro features ก็คือหมายความว่ามีฟีเจอร์เนี่ยแบบ pro เนี่ยทุกอย่าง คือทุกอย่างที่คุณได้จากตัว pro เนี่ยคุณจะได้หมดในตัว business เลย โอเคป่ะมากไปกว่านั้นครับ ประชุมได้ 300 คน โอ้โห 300 คน แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างมากมายเพิ่มให้เราเลยนะครับผมเนาะเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าเยอะมาก เช่น มีบางตัวมีสามารถเพิ่ม company branding ได้ ก็คือสามารถเรียกว่าสร้างแบรนด์ company ของเราได้ด้วย หรือใช้โปรแกรมเสริมก็ได้นะครับผมนะ เนี่ย ตรงเนี้ยคือเยอะมากเนาะ ส่วนในระดับต่อไปครับ คือในระดับ enterprise คุณผู้ชมต้องแยกให้ออกนะ business กับ enterprise business อารมณ์ประมาณธุรกิจ ราคาเท่ากัน ราคาเท่ากันนะ แต่ว่ามันจะมีฟีเจอร์เพิ่มเข้ามาคือประชุมได้ 500 คน เยอะมาก Unlimited Cloud Storage ครับ คือครับ คุณสามารถเก็บข้อมูลในคลาวด์เนี่ยได้ไม่จำกัดครับ คุณจะประชุมกี่ร้อยชั่วโมงเนี่ย เก็บไว้ในนั้นได้หมดเลย ข้อมูลอยู่ในตัวคลาวด์หมดเลยนะครับอ่ะทีนี้เป็นอย่างนี้ครับ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกเลยก็คือเนี่ยมันมีฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยเยอะเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น basic ที่เราใช้กันเอง หรือแบบ Pro นะครับผม หรือแบบ Business หรือแบบ Enterprise เนี่ยมันมีเยอะมากเลย ในนี้ผมอยากจะพูดอย่างนี้ครับว่า ขอให้คุณเลือกใช้ในสิ่งที่คุณได้ใช้จริง ๆ นึกออกไหมครับ คุณอย่าไปแบบว่าไปหวังแบบว่าหุยเนี่ยโหอยากได้แบบ Unlimited สูงสุดเลยอะ่ะแต่ถึงเวลาจริงคุณประชุมแค่แบบ 10 นาทีอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มคุณถูกปะ <laughs> เนาะแล้วเงินมันก็ต้องเสียด้วยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เลือกตัวโปรแกรมใด ๆ ก็แล้วแต่ที่มันเหมาะสำหรับว่าคุณใช้งานได้จริง ๆ นึกออกไหมครับเนาะสมมุติถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณเป็น small class คุณสอนนักเรียนเนี่ยเรียนออนไลน์เนี่ยคุณคิดว่าถ้าคุณสอนมากกว่า 40 นาที สมมติคิดว่าสอนมากกว่า 40 นาทีเนี่ยแล้วคุณรู้สึกว่าเอออยากสอนแบบเวลาไม่จำกัดนะคือจริง ๆ 24 ชั่วโมงเนี่ยมันก็เกือบจะไม่จำกัดแล้วนะ <laughs> ผมคิดว่าถ้าเวลาคลาสเรียนจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ2ชั่วโมงขึ้นไปสำหรับการเรียนออนไลน์ก็เยอะแล้วนะ คุณต้องจ้องหน้าจอคอมมันก็เยอะแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอบตัวเองให้ได้ว่าเราใช้มากน้อยแค่ไหน หรือสมมุตินะ คุณผู้ชมต้องการใช้ 1 ชั่วโมง สมมุติคลาสออนไลน์ของเราคือ 1 ชั่วโมง อย่างเงี้ยแต่ว่าผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยมีไม่เยอะ สมมุติอาจจะมีแค่แบบมีคลาสย่อยๆ อย่างเงี้ย คุณผู้ชมคิดว่าในเมื่อเป็นคลาสย่อยใช่ไหมมันง่ายต่อการที่จะว่าเนี่ยสร้างห้องใหม่มันก็ง่ายถูกปะก็อาจจะไม่ต้องซื้อเพิ่มก็ได้ อันนี้แล้วแต่ตัวคุณผู้ชมเลยเนี่ยว่าจะสรรหาจัดหายังไงนะครับ หรือคุณผู้ชมคิดว่าเฮ้ยแต่ของมันต้องมีอ่ะฮะก็ของมันต้องมีอ่ะแหมมันก็น่าโดนอยู่นะตัวเนี้ยคุณผู้ชมก็ซื้อได้ เห็นไหมครับ สามารถหารกันได้ ถูกไหมก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรที่เราจะต้องไปเสียเงินถึง 19.99 ดอลลาร์ ถ้าผมหารจริง ๆ 19.99 นะประมาณ 700 6ถึง700 นะ ผมไม่ชัวร์ตัวเลขนะครับผมเนาะ มันขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนเนาะประมาณนี้ครับ ก็ผมก็จะจบในเนื้อหาของการ plan and pricing ตรงนี้นะ แต่ทีนี้มันจะมีอีกส่วนหนึ่งครับ สมมุติครับว่าเรามีคำเรียกว่าข้อเสนอแนะละกัน ข้อเสนอแนะเนี่ยให้เราคลิกไปที่ contact sales ครับ ตรงนี้เราสามารถบอกติดต่อกับตัวเซลล์ได้เลยนะครับผมว่า เฮ้ย เราอยากได้ฟีเจอร์นี้เพิ่มอ่ะ เฮ้ย เราอยากได้นู่นเพิ่ม อยากได้นี่เพิ่ม เราสามารถเขียนคอมเมนต์ได้เลย นึกออกไหมสมมุตินะครับ เรารู้สึกว่าอยากให้เรียกว่าสามารถที่จะมี action ได้มากขึ้น ไม่อยากให้ว่ามีแค่ปุ่มยกมือ อยากให้มีปุ่มอะไรมากขึ้นกระโดดเออก็ได้มันเป็น feel นี้นะครับผมเนาะขึ้นอยู่กับเรานะอยากจะแนะนำเขาว่าอย่างไรเนาะตรงเนี้ยคือปุ่มแนะนำเนาะกลับมาที่หน้าไอคอน Zoom อีกครั้งหนึ่งนะ ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ เลื่อนลงมาไปที่ตัวโปรไฟล์ใช่ไหมเลื่อนลงมาดูตรงนี้เลยครับ มันจะมีอยู่ 3 อันนี้ เป็นเหมือนแบบเป็น Google สำหรับ Zoom อย่างแท้จริงนะฮะทำไมถึงผมถึงบอกว่ามันคือ Google ของ Zoom อย่างแท้จริงเพราะอะไรครับ เพราะว่าทุกอย่างที่คุณต้องการจะรู้เกี่ยวกับ Zoom อยู่ในนี้หมดแล้วกดดูครับ Attend Live Training หมายความว่าเข้าร่วมการ training แบบสดแบบไลฟ์เลยนะครับผมทีนี้เนี่ยพอเรากดเข้าไปในหน้านี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเรียกว่าเยอะมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Zoom Meeting ตัว Zoom Meeting นะหรือว่าเป็นตัว Zoom Education Zoom Room ต่างๆ พวกนี้เราจะเห็นหมดเลยนะครับผมเนาะทีนี้เราก็สามารถดูได้เลยนะ ว่าสมมุติเนี่ยเราต้องการที่จะ get start with Zoom Meeting ใช่ไหมสมมุติเราอยากจะรู้ว่าเราจะทำยังไงให้เราเริ่มในการใช้ Zoom ได้ แล้วก็สามารถกดไปที่ register now ก็ได้ คือกดลงทะเบียนร่วมด้วยแล้วกันเราก็สามารถกดลงทะเบียนได้ ประมาณนี้นะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยมากรอกข้อมูลส่วนนี้เนาะหรือครับ ถ้าคุณต้องการที่จะ watch record video ก็คือหมายความว่าตัวหัวข้อนี้ เราต้องการจะดูว่าวิดีโอที่มันเคย record เนี่ยมีอะไรบ้างเรากดได้เลยครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้เลยเราก็แค่กด play วิดีโอไปเลย
All right, well, welcome again, everybody, to our intro level training, getting started with Zoom meetings.
ดูนะฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับตอนนี้เนี่ยมันคือวิดีโอที่เขาถูกบันทึกไว้ ในขณะที่เขาเนี่ยได้ทำการอธิบายวิธีการใช้ถูกไหมเป็นวิดีโอที่ถูกบันทึกไว้ในขณะที่เขาทำวิธีการใช้เนาะ มันก็มีเยอะมากเลยนะครับผมมีทั้ง นี่ครับZoom Room เนี่ยถ้าคุณอยากรู้ว่า Zoom Room มันคืออะไรคุณกดไปดูได้ครับ
Welcome, everyone. Thanks for joining us today for Zoom training. My name is Matt. I'm part of the Success Team, and I'll be your
เห็นไหมครับสังเกตไหมครับผมว่าอันเนี้ยคือตัวที่เขาบันทึกไว้ว่าวิธีการใช้งานมันคืออย่างไรนะฮะมีเยอะมากนะครับรูปแบบมีเยอะมากเลยเนาะ หรือตรงนี้ครับผมวิดีโอครับเราก็สามารถกดเข้าไปดูได้ แล้วก็ดูได้เลยนะครับผมว่าวิธีการ join meeting เนี่ยทำอย่างไรนะหรือ schedule meeting with Zoom website ทำอย่างไร วิธีการใช้ต่างๆเนาะวิธีการใช้ซึ่งเรียกว่ามีเยอะมากเลยนะครับผมเนาะก็มันก็จะคล้ายๆกับตอนที่ผมอธิบายให้ฟังเมื่อข้างต้นแหละนะครับ ก็จะมีทั้งตัวนี้ครับ ลองดูนะครับ
Today we will be going over how to join a Zoom meeting.
เห็น ไหม
We've got a couple options, but we'll go through the first one via email invitation. Once you receive an
เห็นไหม มันก็จะคล้ายๆกับตอนที่ผมอธิบายให้ฟังเมื่อข้างต้นนะครับผมเนาะ เนี่ยมันมีหมดเลยนะครับทั้งตัว meeting ยังไงทำอะไรยังไงบ้าง schedule meeting with Google Calendar ทำอย่างไรนะครับเนี่ยเยอะมากเลยนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ย อาจจะอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะก็สามารถเข้ามาดูในตรงนี้ได้เลยนะเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับผมข้อมูลเนี่ยเยอะจริงๆนะมี Live Training แล้วก็ หรือถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาอย่างเงี้ยเราก็สามารถกด Test ได้นะต่อไปครับคือตัว knowledge ครับตัว knowledge เนี่ย ก็คือ Zoom Center นั่นแหละนะมันจะมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเรียกว่าเป็นอีกหน้าจอหนึ่งละว่า วิธีการใช้เป็นอย่างไรมันก็คล้ายๆกับ 2-3 ปุ่มนั้นนั่นแหละนะครับผมถึงได้บอกว่าตัวหน้าจอตรงนี้มันคือแหล่งขุมทรัพย์ ของ Zoom โดยแท้จริงเลยนะ นึกออกไหมมันคือแหล่งขุมทรัพย์เลยนะ เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้ดูฟังก์ชันต่างๆ ได้ ดูได้หมดเลยเนาะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมซึ่งตัวเว็บไซต์เนี่ย จริงๆแล้วเราสามารถตั้งค่ามันได้อีกค่อนข้างเยอะเลยนะแต่สิ่งสำคัญเนี่ยที่เราเห็นจากตัวเว็บไซต์เนี่ยคืออะไรครับ คือเราสามารถทราบแล้วนะครับผมว่า Zoom เนี่ยมันมีกี่คลาสนะฮะแล้วก็เราก็สามารถที่จะ คิดได้ว่าเราอยากให้ Zoom ของเราเนี่ยเป็นแบบไหนอะไรยังไง โอเคครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวนะฮะครั้งต่อไปเนี่ย เนื้อหาในตอนต่อๆไปสิ่งที่ผมจะนำเสนอเนี่ยจะเป็นการใช้โปรแกรม Zoom เหมือนเดิมนะ แต่ครับแต่เลยนะ แต่ผมใช้โปรแกรม Zoom คู่กับโปรแกรมอื่น ทีนี้คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับผมว่าโปรแกรม Zoom เนี่ยใช้เดี่ยวๆมันก็เก๋แล้วนะ มันเจ๋งแล้วนะ แต่ทีนี้เนี่ยผมใช้ Zoom คู่กับอีกโปรแกรมหนึ่ง แล้วเอา 2 โปรแกรมเนี่ยมาใช้ร่วมกันในการเรียนการสอน ผมพูดตรงๆเลยนะ โดน ดีมากเจ๋งมาก ผมพูดจริง ๆนะครับผมอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่ติดตามชมนะครับ วันนี้กับผมขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
เรียนรู้การใช้งานบนเว็บไซต์ Zoom เข้าไปที่เว็บไซต์ของโปรแกรม Zoom เข้าสู่ระบบด้วย Gmail หรือ Facebook เข้าสู่หน้า Meeting บนเว็บไซต์ Zoom กดเลือก Start Meeting เพื่อร่วมประชุม กดเลือก Profile สำหรับการตั้งค่าส่วนตัว กดเลือก Plan and Pricing สำหรับเลือกการใช้งานในรูปแบบต่างๆ กดเลือก Contact Sales สำหรับติดต่อผู้ให้บริการ กดเลือก Attend Live Training สำหรับเรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Zoom เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเรียนรู้การใช้งานบนเว็บไซต์ Zoom สำหรับสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ได้แล้ว
ไม่มีคำว่าไกลเกินไป ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ จะอย่างไร ก็จะไป ต่อไม่ท้อ การศึกษาให้คุณได้รู้ค่า ว่าความรู้ไม่สิ้นสุด กุญแจอยู่เหนือการเวลา เรียนรู้ได้ทุกอย่างกับกศนออนไลน์กศนออนไลน์